วันนี้เรามาเก็บเกี่ยวพันธุ์ข้าวเบอร์ 5 ตัวใหม่ตัวดกนะคะทุกคน วันนี้เกี่ยว 95 วันเนาะลุง
95 วันครับ
สำหรับแปลงพันธุ์ข้าวปลูกนะคะ
ครับก็จะ
แปลงนาดำทั้งหมดนะคะ ทุกคนตอนนี้กำลังเก็บเกี่ยวอยู่
ครับ นาดำล้วนๆครับนาดำล้วนๆ
เกี่ยวไปแล้ว1แปลง 10 ไร่ได้ 14 ตันกว่า สุดยอดเลยทุกคน
ใช่ ขนาดไม่ใช่ฤดูเขานะครับไม่ใช่ฤดูนะครับ
ลุง ขอรวงใกล้ๆหน่อย ขอชื่นใจใกล้ๆหน่อยลุง
อยากดูรวงเหรอครับ
อยากดูอยากดูลุง
นี่ดูรวง
อุ้ยทุกคน
แล้วดูน้ำหนักครับ
ป้าดปันนี้เลยเหรอลุง
ครับน้ำหนักดีมากครับนี่ดู
โอ้โหทุกคน
ครับ
ไม่เอาไม่ไหวไม่เอาไม่ได้แล้วพันนี้
ใช่แล้วนี่ดูครับไม่ใช่ฤดูของข้าวเบอร์นะครับแต่ดูเมล็ดครับ
รวงเมล็ดสวยใสเลยเนาะ
ใช่ อันนี้เราเกี่ยวแก่นะครับความชื้นแค่20ต้นๆนะครับ
แล้วเม็ดใหญ่เม็ดยาวรวงยาวแบบ
ใช่เม็ดใหญ่เม็ดยาวนะครับ
เป็นพุ่มๆเลยนะลุง
ครับ
เบอร์ 5 ตัวดกพิเศษนะคะทุกคน วันนี้เก็บเกี่ยวแล้วค่ะท่านใดสนใจนะคะสั่งจองกันมาได้เลยค่ะ
ไม่จองคือหมดนะครับอดนะครับ
ไม่จองคือหมดจริงค่ะ
ครับไม่จองคือหมดนะครับเพราะว่าตอนนี้ออเดอร์เข้ามาเยอะมากนะครับ
ใช่ออเดอร์เข้ามาทุกวันรัวๆ
ครับ แปลงที่เกี่ยวไปแล้วนะครับคือไม่เหลือแล้วนะครับตอนนี้เหลือแปลงนี้แปลงเดียวนะครับอันนู้นมาจุกกระสอบคือยอดจองหมดแล้ว
ขนาดโดนพายุ3วันติด
ใช่
ยังตั้งตระหง่านแบบนี้เลย
ครับ
คือแข็งแรงสมบูรณ์มากแล้วหน้าต่อไป
คือฤดูของเขาเลย
ฤดูของเขาเลย
ฤดูของเขาเลยครับฤดูข้าวเบอร์เลยครับ
ตัวนี้เลยค่ะทุกคนที่แนะนำ
อันนี้เลยครับ อันนี้นะครับ
รีบๆสั่งจองนะคะ 0925263650 ค่ะ